ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้นะลุงน้อยจะมารีวิว รถเข็นมันให้ FC ทุกคนดูนะ รถเข็นมันบ้านบ่อถ้ำนะนี่นะ ตำบลบ่อถ้ำสองลูกเตะนะรถเข็นมันสวยๆ อันนี้ก็เป็น TF 120นี่นะ ติดไว้งั้น NL นี่นะ120บังโกลนนะ จะมีบังโกลนงี้ทุกคันโอ้โหบังโกลนนี้แข็งนะดูแล้วเหล็กหนานะทุกคนนะนี่ออกอย่างดีเลย โค้งเป็นกระทิงนะทิงหางขาว เรือซูเปอร์ KS สาลี่ก็ใหญ่ๆนะนี่นะสาลี่ใหญ่ทุกคันเลย คันนี้เป็นเบรกน้ำมันนะทุกคนนะเบรกน้ำมัน สองลูกเตะอันนี้ก็คันที่สองนะทุกคนนะนี่นะ วันนี้มันก็ประมาณ10 คันนะนี่คันที่สองเพลามันจะเป็นเพลาลอยอย่างนี้เลยนะเนี่ย รถเข็นมันจะใช้เพลาลอยอย่างนี้ ทุกคันเลยนะ ส่วนคันนี้ก็สองลูกเตะนะนี่โค้ง นี่นะตากระทิง ซูเปอร์ KS นะ รถเข็นมันใช้กันงี้ตลอดเลยนะใช้ของกระทิง ยันมา120นะสีดามใต้ท้องดามใต้ล่างอย่างดีนะ เบรกน้ำมันนะทุกคนนะเนี่ย สองคันแล้วนะทุกคนอันนี้คันที่สามนะ นี่ยางใหญ่ๆนะ คันนี้ยางใหญ่ คันนี้ก็เป็นยันมา120เหมือนกันโหคอใหญ่นะ นี่นะคอเบลอเลย คอยังใหญ่เลย คันนี้ก็ดามล่างนะดามล่างเหมือนอันนู้นเลย มีติด สติ๊กเกอร์ว่าวัยรุ่น สร้างตัวโรงกลึงบวร มิดดีเซล ล้อซิ่ง เป็นท่อเดิมนะ สามคันนี้เป็นท่อเดิมกันหมดนะ นี่นะสาลี่อ่ะ สองลูกเตะ ตัวยกตัวขึ้นลูกลอกกันเป็นสแตนเลสนะ นี่นะ อย่างสวยนะตัวนี้ อันนี้คันที่สี่ นี่นะดุม ยางเป็น705 7.50 ขอบ16นะเขียนไว้ข้าง รอไว้อย่างนั้น นี่นะ ดามในหน้าสี่นะ ดามแน่นตึกอันนี้แปลงนะแปลงเบรกแห้ง หัวกระโตกก็ใหญ่ๆแป้นกับแป้นสร้างนะ นี่เป็นยันมา เดี๋ยวนะ120ทุกคนนี่ทำสีสวยนะ สีถังสวย อันนี้ก็เป็นน็อตท่อซิ่งนะทุกคนเนี่ย น็อตท่อซิ่ง ไม่ดีก็เป็นของน็อต2ลูกเตะ นี่ก็จะยกเป็นสแตนเลส อันนี้ยังก็เป็นโครงของ กระทิงนะยังเป็นตากระทิงซูเปอร์ KS 4คันนี่โครงกระทิงหมดเลยนะ กระทะก็เหมือนกันหมดอย่างงี้งั้นเลยนะเนี่ย โอ้ วันนี้สาลี่กว้างหลายคันนะทุกคนนะนี่ก็สาลี่กว้าง นี่นะ เพลาลอย อันนี้ก็เบรกแปลงแล้วนะเป็นเบรกแห้งแล้วไม่ได้ใช้ปั๊ม ไม่ได้ใช้น้ำมันนะ นี่หัวโตกใหญ่ๆนี่แป้นเดิมนะทุกคนนะนี่นะเหมือนแป้นเก่าแต่เปลี่ยน น็อตนะให้เป็นน็อตเบอร์ใหญ่ ซูเปอร์ KS นะโค้งกระทิง คันนี้ก็ยันมา120นี่นะกระทะ อันนี้เป็นกระทะ ไม่รู้กระทะอะไรนะทุกคนนะเป็นกระทะอีกอย่างเนี่ย จะไม่เหมือนอย่างโน้นน่าจะเป็น กระทะฟอร์ดหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย แล้วก็ทำแป้นกึ่งใหม่นะ สาลี่เขียน แม็กนะ นะ ติดนะ นี่คันนี้ก็สวยอีกแบบของคันนี้ก็ใหญ่นะทุกคนนะมีแต่สาลี่ใหญ่ๆอ่ะเนี่ย โอ้ ใหญ่ทั้งบนใหญ่ทั้งนี่เลยนะยาง นี่เป็น โอ้ 7.50 ขอบ16ยางก็เท่ากันนะแต่ดูใหญ่นะ ลุงน้อยเดินดูใหญ่มากๆเลยยาง โอ้ใหญ่ นี่นะที่เหยียบเขาก็ออก เรียกเป็นออกติดเลยนะคือมีสองข้างออกติดสองข้าง นะโครงอ่ะ อันนี้ก็เป็นยันมา120นะทุกคนนะโอ้ยันมา120นี่1 2 3 4 5 6 6คันเลยนะยันมา120ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่กระทะ ปิกอัพนะ แล้วมากึ่ง คันนี้ลูกเตะเดียว ชุดนู้นจะเป็น ชุดใหม่นะ ลุงน้อยไม่ค่อยรู้จักชื่อ คือชุดนี้ <coughs> เป็นชุดเก่าลุงน้อยก็จะรู้จักชื่ออันนี้หน้าผากเขาก็เขียนไว้ด้วยนะหน้าผาก อันนี้ตอนแรกก็เป็นลูกเตะเดี๋ยวก็เพิ่ม อันนี้มาอีกอันนะเป็น2ลูกเตะแหละ เร่งสวยๆนะ อันนี้เป็น150นะทุกคนยันมา150นี่นะ ยันมา150ส่วนคันนี้ก็ เป็นของนารัน จะมีคันเดียวนะทุกคนนะ ที่เป็น ZT นี่นะ เป็น ZT 155นอกนั้นเป็นยันมาหมดเลยนะ นี่นะกระทะ เนี่ยมันของลุงน้อยนะลุงน้อยก็ทำเลยนะเนี่ย ลุงน้อยก็ไม่เห็นของเขาแล้วลุงน้อยก็ไปทำตามสวยดี กระป๋องคุ้มเลยนะกระป๋องละ100 กว่าบาท นี่กิ้งก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะลูกกิ้งแตกเลย ก็เก็บกันเรื่อยๆนะ รถตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ลงงานนะ ใกล้ลงงานแล้ว เป็นเบรกน้ำมันมั่งเบรกแห้งมั่งเบรกแห้งก็จะดีกว่านะทุกคนนะ ไม่ต้องคอยเช็คน้ำมัน ส่วนคันนี้ก็เป็นของเจ้าอิง นี่ก็คนขับก็ยังไปขับรถขุดอยู่นะ อันนี้ก็สาลี่ใหญ่นะ นี่ก็2ลูกเตะเนี่ย นี่ก็150วันนี้เปลี่ยนเป็นท่อหน้านะ เนี่ยท่อหน้ายาวๆเลย ท่อหน้าก็จะเสียงทุ้มๆนุ่มๆนะ เสียงจะไม่ค่อยนั่นหน่อยนึง ยางนี่มันน้อยๆเนาะดอกก็เริ่ม นี่นะล้ออันนี้ล้อใหญ่ แล้วก็มาคันนี้เลยคันนี้ต่อใหม่ๆนะเนี่ยต่อใหม่ L50 ต่อสำหรับ L50 ขึ้นเลยนะ กว้างนี่น่าจะ2 เมตร 10 กว่าๆเนี่ยไม่ถึง2 เมตร 20นะ ลุงน้อยลองถามมานะแล้วก็ยาวนี่3 เมตร 40เล็กกว่าของเจ้ามอสนะเจ้ามอสนี่3 เมตร 70ไปนะความยาว แล้วก็กว้างกว่านี้ ของเจ้ามอสนะ วันนี้ไม่ได้มานะเจ้ามอสเครื่อง160 2ลูกเตะ โค้งกันนี่นะทุกคันเลยนะเนี่ย10 คันนี่คือโค้ง เป็นของกระทิง ซูเปอร์ KS ทุกคันเลย ยันมา150มี150อยู่3คันนะและนอกนั้นเป็น120แล้วก็มี ZT อยู่1คันนี่นะ คันนี้ที่หอบ อีกอย่างนะคันนี้ก็จะหอบไปเหมือนใคร นี่นะสีเพิ่งทำใหม่เสียงว่าเพิ่งเสร็จ เมื่อวานนะเสร็จเมื่อวานเสร็จสดๆร้อนๆเลย แล้วก็มาเลยกลิ่นสียังบึกอยู่เลยนะ กว้างนะ ลุงน้อยลองขึ้นไปข้างบนอ่ะ แล้วนี่ก็สะพานสำหรับขึ้นดีนะทุกคนนะ เอาขึ้นมาเวลานั้นก็มาลงขุดเวลานั้นก็ใช้รถนี่เข็นได้ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ